แกบอกว่า พี่นัทนั่งก่อน
อืม
พี่เกดนั่งก่อน
มีเรื่อง แต่ตัวเมื่อไหร่ครับ
เมื่อคืนประมาณ4 ทุ่มค่ะ
อืมครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจมากเลยพี่สาวไปรับดีใจจนร้องไห้ ก็อยากจะ กราบขอบพระคุณ ท่านผู้กำกับเมืองศรีสะเกษและ ท่าน รองเทพพิทักษ์แสงกล้า ที่เมตตา ปล่อยตัวในครั้งนี้ ขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะ ซาบซึ้งใจจนไม่รู้จะพูดยังไง มันไม่สามารถที่จะสรรหาคำพูดมาได้นะคะ
ครับ
มันพูดได้แค่นี้
อยากฝากถึงเจ้าของร้านยังไงครับ
ก็อยากจะกราบ ขอโทษเจ้าของร้านที่ ไป ลักทรัพย์ของเขามา และขอสัญญาว่า จะไม่ทำแบบนี้อีก จะเป็นคนใหม่ จะเป็นแม่ที่ดีของลูก จะไม่ทำให้ลูก เสียใจ จะไม่ทำให้คนที่บ้านเสียใจ พ่อแม่เสียใจ เพราะแค่นี้ก็ แย่แล้ว จะทำตัวใหม่ค่ะ
ครับผม
ก็ประมาณ9 ถึง 10 คนอะ
อืม
ก็ทั้งบ้านก็จะมีทำงานรับจ้างอยู่2 คน แต่ก็ไม่พอเพราะว่าค่าน้ำค่าไฟก็แพง วันนี้ก็เพิ่งไปจ่ายค่า รวมเงินกันกับที่ว่าทำงานมา3 วันก็ได้อยู่ ค่าน้ำ2 เดือนก็ 3,100 บาท ก็หมดละหมดตัวละไม่เหลือแล้วเพราะว่าเงิน 3,100 บาทนี่คือพี่สาวให้ไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าเอาเข้าบัญชีไว้ไม่กล้าใช้เพราะว่ามันเป็นเงิน ที่ต้องไปจ่ายค่าน้ำ
ครับแล้วลูกสาวเป็นไงบ้างครับ
ลูกสาวก็ แม่มาเมื่อคืนก็ดีใจ แต่ก็ไม่ได้พูดคุยกันอะไรกันมากเขาก็เข้าห้องนอนเหมือนเดิมเขาก็จะปิดตัวอยู่คนเดียวตลอด แต่ถามว่าดีใจไหมแม่มาก็ดีใจแต่ว่าก็เหมือนเดิมก็คือเก็บตัวเหมือนเดิม